อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยยวนครับ วันนี้ผมพามาไล่เก็บผึ้งมิ้นครับผม ผึ้งวีแถวบ้านผม นะครับ เจอไว้หลายหลังเลยครับหลังแบบเนี้ย นะครับ มาวันนี้พามาไล่เก็บครับผม ไปเตรียมตัวกันครับนี่เอาอุปกรณ์มาด้วยครับ เอาไม้ไผ่มาด้วยครับนี่ไว้ปีนครับผม ไป น้ำก็เยอะครับผม ต้องเปิดปล่องก่อนครับ งั้นเดี๋ยวรังเละ โอ้โหแตกไปแล้วครับ โอ้ย อืม นี่ครับ โอ้เอายาครับผม อืม นี่ครับได้มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวปาดไปแต่หัวน้ำหวานครับผม ลังคืนเขาครับ ไป นี่ครับนี่อีกหนึ่งลัง ไป ปีนกันเลย หนามทั้งนั้นเลยครับผม เอายากครับผมหลังนี้มันสุดเอื้อม หลังน่าจะแตกครับผม อือหือตกใส่ตัวครับผม โอ้ย โอ้น้ำหวานนิดเดียวครับผม เดี๋ยวตัดลังไว้แฝนไว้ต่ำๆนี่ครับ เขียดปีแล้วครับผม โอ้ตอนนี้ มันตอมหน้าตอมตาเต็มแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ขอจุดไฟก่อนครับ นี่ครับปาดหลัง นี่ครับเอาแต่หัวน้ำหวานครับไป หลังต้องตัดคืนครับผมไป ครับ หลังนี้ครับ เหมือนจะล้างครับผมตัวไปหมดแล้ว แต่ หัวน้ำเหมือนยังมีอยู่ครับ อ่ะตีเลยแล้วกัน ไป <laughs> ไฟแช็กหายครับผม ไปเดี๋ยวต้องกลับไปเอาไฟแช็กก่อนครับ ไป ได้มาแล้วครับผม ขับไปไม่ถึงไหนเลยครับเอาออกไปปากทางนิดเดียวพอดีเจอคนรู้จักครับก็เลยยืมไฟแช็กเข้ามาเลยครับ <laughs> ไป เดี๋ยวหลังนี้มันจะดูดน้ำหวานหมดซะก่อนครับผม ไป โอ้โหลำบากอีกแล้ว เลือกปีนฝั่งผิดครับผม ล้างครับแต่ก็ยังมีหัวน้ำนิดหน่อย ว้ายโอ้ โห วางไว้ก่อน โอ้ย นี่ครับโอ้เกินคาดครับผม หัวน้ำดีเลย ไปเดี๋ยวลังเอาไปเลยแล้วครับเพราะมันไม่มีตัวอ่อนแล้วครับไป นี่ครับอีกลังหนึ่ง นี้มาตามผึ้งหลวงครับแล้วเจอ ผึ้งหลวงก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ แต่ยังหลังอ่อนอยู่ครับนู่นผึ้งหลวงอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายดูครับเดี๋ยวตีผึ้งมิ้นครับ เหมือนรังจะแก่ครับ อืม นี่ว่าคอนเถาวัลย์ครับผม อืม หนักอื้อเลยครับ ว้าว โอ้ย โอ้ย เฮ้ย โหน้ำหวานแหว่งเลยครับผม นี่โอ้น้ำหวานสวยๆอ่ะล้างเอาไปเลยแล้วครับเพราะว่ามันเหมือนจะล้างแล้วครับไม่มีตัวแล้วไป เดี๋ยวฝนตกครับต้องรีบ นี่ครับผึ้งหลวงเกาะอยู่ขอนี่ครับ นี่ แต่หลังอ่อนอยู่ครับ ไป นี่ครับ นี่อีกรังครับรังนี้เอาง่ายๆครับผมตำๆไปเอาเลยแล้วกัน ง่ายก็ อยากครบก่อนก็ดีครับผม ฝนจะตกแล้วครับ ฮ่า เหนื่อย ฮ่า ก็จะได้แต่ละรังครับผมโอ้ เหนื่อย อย่างนี้น่าจะอ่อนดีครับ หรือเปล่า โอ้ย หนักครับผม ไม่รู้ว่าหนักตัวหรือหนักหัวน้ำครับผม โอ้หัวน้ำ หัวน้ำไม่มีเลย ดูกันครับโอ้หัวน้ำมีอยู่นิดเดียวครับ มา หลังนี้ขอนะครับผมตัวอ่อนพอได้กินสักคำสองคำครับผม หัวน้ำนี่แห้งแก๊กเลยครับหลังนี้ ไป นี่ครับนี่อีกหลังหนึ่งครับ นี่ครับเจอไว้ตอนเดินหาผึ้งหลวงนั่นเลยครับ ไม่มีมือจับครับผม โอ้หัวน้ำดี อยู่ นี่ปล่อยห้อยน้องแนงน้องแนงน้องแนงมาก่อนครับ โอ้โหหัวน้ำสุดยอดเลยครับก้อนนี้ โอ้หลังก็ขอแล้วกันครับผมหลังสวยๆ ยังพอได้กินครับหลังอันนี้ไป นี่ครับสรุปผลงานได้มาทั้งหมดหกลังครับผม แต่ยังเหลืออีกล่องหลายลังครับยังไม่ได้ตีครับผม ฝนมันทำท่าจะตกครับผม ก็เลยเอาไว้พรุ่งนี้ครับ นี่ก็มาแค่หกลังครับดูหัวน้ำก้อนนี้ครับผม เน้นๆครับ ก้อนนี้ครับ ก้อนนี้เน้นๆครับผมหนักตึกเลยส่วนไอ้ก้อนนี้ครับ ที่ว่าล้างครับผมโอ้ดูดิ หัวน้ำดีใช้ได้ครับผม อันนี้รังสุดท้ายรังสุดท้ายนี่ก็หนักครับผม อ่ะมีแต่รังนี้ครับที่ไม่มีหัวน้ำ <laughs> แต่เอาตัวอ่อนมากินครับผม อ่าโอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ